สวัสดีครับ ร้านเครื่องรางอินดี้ ขออนุญาตแนะนำรายการ รูปหล่อลอยองค์ท้าวหิรัญพนาสูร ฮู เทพารักษ์ประจำพระราชวังพญาไทครับ ในสมัยรัชกาลที่ หก ครับผม รายการนี้จะเป็นเนื้อทองแดงชุบทองด้านครับผม นี่ขนาด สองเซนติเมตรครับ สวยงามครับ เลี่ยมให้คอสวยงามครับ ข้างหลังผิวเดิมๆเลยครับผม มีโค้ดและหมายเลขกำกับทุกองค์ครับผม สามารถบูชาและขอพรได้ที่พระราชวังพญาไทครับ กรุงเทพนี่เองครับ ช่วยขจัดโรคภัยไข้เจ็บครับผม ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ